ว่าไงลูก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครที่พึ่งตนเองได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะเป็นอิสระ มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ ปัจจัยพื้นฐานในการใช้ชีวิตเนี่ย จริงๆก็มันก็มีแค่สี่อย่างอะเนาะ หลักๆอะนะ ด้านอาหารก็ถือว่าสำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่ามนุษย์ต้องกินกันทุกวันนะเนาะ ต้องกินกันแทบทุกวัน ถ้าเราพึ่งตนเองด้านอาหารได้เยอะเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่จะไปกับเรื่องค่าอาหารนี่ก็จะน้อย เมื่อค่าใช้จ่ายน้อยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเงินเยอะ เมื่อ ไม่ต้องหาเงินเยอะชีวิตมันก็จะเป็นอิสระได้ง่ายขึ้นนะเนาะ วันนี้ผมพามาดูนะครับ อ่า ผมได้สัตว์น้ำอีกหนึ่งชนิดนะครับ มาปล่อย อ่า เดี๋ยวผมพูดเรื่องบ่อน้ำก่อน ถ้าใครมีผืนดินนะครับ ถ้ามีบ่อน้ำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ เราก็สามารถสร้างแหล่งอาหารได้เยอะ เยอะเลยแหละ อย่าง อย่างสระน้ำผมนะครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้ บ่อนี้ประมาณสักหนึ่งงานนะครับ ก็มีกระชังที่ทำอนุบาลลูกปลาไว้อายุหนึ่งเดือนแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ปล่อย ยังไม่ได้ปล่อยลงบ่อนะครับ รอให้เขาตัว ตัวเขาโตก่อนสักสองเดือน คือลอดปากปลาช่อนได้ก่อน คือถ้าปล่อยไปเดี๋ยวปลาช่อนจะกินหมดก่อนเนาะ ก็ในบ่อน้ำนอกจากจะมีปลาเนี่ยหลากหลายชนิดเลย จริงๆปลาในแม่น้ำหรือว่าปลาในเมืองไทยเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ ไม่ใช่มีแค่ปลาดุกหรือว่าปลานิลซีเอ่อปลานิลแปลงเพศเนาะ ปลานิลหมัน เกือบไปพูดปลานิลชื่อบริษัทเขา <coughs> มันมีหลากหลายชนิด อย่างของผมนี่ก็หลากหลายชนิดนะที่อนุบาลอยู่ แล้วก็สัตว์น้ำนอกจากปลาก็มีหอยเนาะ หอยที่นี่ผมก็มาปล่อยหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยขมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหยิบให้ดูเลย อ่ะ นี่นะหอยขม ก็มาปล่อยไว้ มีหอยเชอรี่ หอยปัง พวกนี้ก็ทำเป็นอาหารได้ทั้งนั้นเลยฮะ อ่า พวกนี้หอยหอยเชอรี่นะฮะ ก็ทำเป็นเหยื่อใส่ปลาลงปลาไหลได้ด้วย อ่า นี่หอยหอยขมนะครับ เยอะแยะเลยแหละ ผมเอามาปล่อยไว้ เขาก็อยู่ตามธรรมชาติเขาได้นะครับ แล้วก็มีหน้าที่แค่เก็บไปทำอาหารแค่นั้นแหละ อ่ะ นอกจากหอย นอกจากปลาก็มีพวกพืชน้ำ เราก็ปลูกได้หลากหลายชนิดนะครับ มุมนู้นก็เริ่มปลูกผักกระเฉดไปแล้ว ผักกระเฉดก็มี บัวแดงก็มี บัวหลวงก็มี ผักบุ้งก็มีนะครับ หลากหลายชนิดเลยพืชน้ำ อ่ะ นอกจากนั้นก็มานี่เลย พระเอกของเราวันนี้นะฮะ พอดีออกไปเล่นกับหลานแล้วก็เขามาขายพอดี จริงๆผมก็ว่าจะไปหาอยู่ เออ ว่าจะไปหากันสักวันไปหาพวก อ่าชนิดนี้แหละมาปล่อย แต่ว่าไปเจอเขาขายคนรู้จักกันมาขายก็อุดหนุนเขาหน่อย ก็เขาขายไม่แพงนะครับ กิโลละร้อยก็อุดหนุนเขามาหนึ่งกิโล ดูสิ อะไรเอ่ย ปูนานะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย จริงๆแล้วในบ่อผมมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ในตามธรรมชาติ แต่ว่ามันไม่เยอะนะครับ แล้วก็หามาปล่อยเพิ่ม สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ อ่า ต่อไปนี่แค่จะกินปูนานี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเนาะ อาจจะใส่ลอบดักหรือว่าทำเหยื่ออ่อยเหมือนเขาอะ ใช้หอยใช้อะไร ใส่หีบไม้แล้วก็ปักรอบๆบ่อมันก็จะมากินนะครับ ก็จับไปทำอาหารได้ อ่ะไปลูกไป ถ้าอยากไป ทริป นี่ได้ข่าวว่าเขาไปหาตามนาแถวแถวภูหลวงนะครับ โอ้ดูดิ ตัวโตๆเอฟเอฟเลย ก็ จริงๆแล้วปูนาเนี่ย ตามธรรมชาติมันก็เยอะนะครับ ตามทุ่งนาสมัยก่อนเนาะ เมื่อย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีก่อนเนี่ย เวลาจะไปปักเบ็ดปลาช่อนเนี่ย ก็จะไปจับปูกันกับเพื่อนๆ ถ้าไปทันมันก็จะเยอะนะครับ ลูกปูตัวเล็กๆ เท่าหัวแม่มือนะครับ แต่ถ้าเราไปช้ากว่านั้นมันจะตายเต็มทุ่งนาเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ปูนาเนี่ยมันไปกัดต้นข้าวเขา เขาก็ใช้ยาหยอดปูเนี่ยแหละ ปูพรมเลยมันก็ตาย มันก็ทำให้ในธรรมชาติเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยนะครับ ก็ อ่ะถึงในบ่อผมเนี่ยในธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วแหละ ผมไปเจอตัวใหญ่ๆมาเวลาผมไปจับหอย จับหอยเชอรี่ช่วงเมื่อกี้ผมก็เก็บมาเหมือนกัน สี่ห้า ตัวตัวใหญ่ๆเนาะมาปล่อยแต่ว่า แล้วก็ปล่อยเพิ่มไปนี่แหละ มันก็คงอยู่แถวนี้แหละ มันก็เดี๋ยวมาขุดรูอยู่เองนะครับ ปูพวกนี้ อ่ะไปแล้ว อ่ะต่อไปจะได้มีปูกินตลอดเนาะ ไปลูกไป ไอตัวที่ผมปล่อยไปก่อนๆก็ยังเห็นมัน ขึ้นมาเล่น ริมตลิ่งอยู่นะ อื้อหือดูดิ ตัวบักเอฟเลย ไปลูกไป อ่ะโอเค พูดถึงเรื่องการพึ่งพาตัวเองด้านอาหารเนาะ อ่ะโอเคครับ ไปละ